เป็นโฟกัส เป็นโฟกัส
ถ้ามาจากโรงงาน จะบีบมาแน่น
เดือนที่แล้วนี่2,400แต่เดือนนี้4,800
เหรอ ไม่ได้ลดลงใช่ไหมเพิ่มขึ้น
ไม่ได้ลดลงมีแต่เพิ่มขึ้น2 เท่า2 เท่าทั้งนั้นเลย
แล้วก็ไอ้เรื่องดัดแปลงเนี่ยอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะดัดแปลงแล้วไม่สำเร็จหรือว่าแกะแล้วดัดแปลงไม่ได้แล้วก็ปิด ผมไม่ได้ว่าป้านะแต่ว่ามันมีหลาย
มีกล้องไปเลยจะได้รู้ไปเลย
แล้วเทียบอันนี้ปุ๊บถ้าปกติเนี่ยมันจะรู้เลยครับหูมันจะไอเงี้ย
อืม อืม
แต่เนี่ยหูมันถูกตกหูตกเข้าไปใหม่แล้วก็
อ๋อไม่ถึงลวดสลิงขาดใช่ไหมพี่
ถูกงัด ไม่ขาดครับมันเขางัดตามตะกั่วเรา
อ๋อ
แล้วก็ร้อยใหม่แล้วก็บีบใหม่ใช้ครีมบีบ
อ๋อ อืม
เนี่ยเป็นรอยฟันครีมอยู่
แต่ก็ไม่ถึงทำมาแล้วไม่เนียนเจ้าหน้าที่จับได้
มาเห็นปุ๊บมันผิดสังเกตเลยครับหูมันตกอย่างนี้ไม่ด้านใดด้านหนึ่งก็ต้องสลับกัน
ครับผม อืม อืม
TTC เหมือนกันหูมันจะต้องเหมือนกันเลยหูข้างเนี่ยนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็จะต้องแบนสนิทถึงจะโดนน้ำโดนอะไรแต่หูมันจะต้องแบนสนิทจะไม่มีรอยงัดรอย
อืม
ของตะกั่วคือมีการงัดแงะ
อืม
เราตรวจสอบจะเจอก็คือมีการงัดแงะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเปิดฝาหรือทำอะไรภายในหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือต้องพิสูจน์ต่อไป
ครับผม อืม
แต่เบื้องต้นที่เราเห็นคือมีการงัดแงะมิเตอร์
อืม อืม
ก็คือจะ
อืม
ถ้าถึงแล้วใช่ไหมครับ
ตีมาจาก
ตะกั่ว
กรุงเทพ
ตะกั่วเนี่ย
ใช่ครับคือทางไฟฟ้าหน้างานจะไม่มีตะกั่ว
อืม
จะไม่ทำ
จะไม่มีเบอร์ตะกั่วตามนี้นะครับ
จะไม่ตี
อืม
เราจะหมุนเวียนกันแต่ละที่ครับอำเภอมันก็มีอุทัยมีบ้านไร่มีทับทันหนองฉางที่เข้ามาร่วมตรวจวันนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตรวจปกติครับแล้วก็ไปเจอลูกต้องสงสัยครับ
อันนี้เจอที่วันไหน
วันนี้
เราเจอหน้างานเราคือเราลงตรวจสอบเราเจอหน้างานแบบนี้เราก็แจ้งผู้ใช้ไฟว่าเราเจอแบบนี้นะครับลองถามเจ้าของบอกว่าไม่ได้ทำเราก็โอเค
อืม อืม ครับผม
ติด
อืม
ก็มาส่งทางตำรวจให้ตำรวจพิสูจน์ว่าหม้อมีการดัดแปลงนะครับเรา
อยู่ด้านล่างแล้วก็มีรอยแงะ
อืม
ก็จะหาผู้กระทำต่อไปว่าใครเป็นคนดัดแปลง
ครับผม ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับอืม
ทำให้จานหมุนช้าลงดันจานขึ้นนะครับปกติจานอยู่นี้ดันจานขึ้นทำให้ขัด
อ่า อ่า
ต่อไปเฟืองภายในเพื่อให้เฟืองมัน
อืม ทำให้มันชะลอช้าลง
ใช่ครับหรือว่าไปตัดแปลงวงจรภายในเพื่อให้ม
อ๋อ ครับผมิ
เตอร์
อืม
หมุนที่ใช้ครับสมมุติพี่ใช้อยู่20แต่ไปดัดแปลงให้มิเตอร์หมุนจับได้แค่10ก็คือหายไป10อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อ
ก็คือต้อง
อันนี้อย่างนี้ระบบไฟฟ้ามันจะไม่ช็อตกันเลยพี่
ถ้าคนทาถ้าแค่ขัดจานหรืออะไรนะมันไม่ช็อตครับแต่ถ้าดัดแปลงภายในต้องคนเป็นนิดนึงก็ทำวงจรเป็นนิดนึงถ้าดัดแปลงนะครับแต่ถ้าง่ายๆชาวบ้านบางทีก็แค่ขัดจานขึ้นดันจานขึ้น
อืม อืม อืม
ให้มันหมุน
ให้มันช้าอืดลง
ให้มันหมุนฝืดขึ้นเงี้ยทำแค่เฟือง
อ๋อ ครับผม
ถ้าทำพวกนี้ก็คือวงจรมันไม่ช็อตไม่ได้ไปยุ่งกับวงจรไฟ
ครับผม
เรามายุ่งกับ mechanic ตัวจานหมุนอยู่ตรงกลาง
อืม อ่า
แต่อันนี้นะครับ จานดันขึ้นไปชิดด้านบนจานจะถูกดันขึ้นไปติดข้างบน จะอยู่ประมาณกึ่งกลางพอดีจะไม่ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืมแต่หม้อในตั้งอยู่เสานอกบ้านใช่ไหมพี่
เสานอกบ้าน
อ๋อ
ห่างจากตัวบ้านประมาณ100 เมตรได้
อ๋อแต่ตอนนี้มาแกะมาทำอะไรเราก็ไม่สามารถอยู่ได้เพราะเสามันอยู่นอกบ้าน
ไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อ
บางทีบางวันกลางวันเนี้ยบางทีก็ไม่เห็นมีใคร บางทีก็ไม่มีคนอยู่เงี้ยครับ
อืมอืม
ส่วนมากถ้าจะมีคนเยอะๆก็จะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อืม
ช่วงเช้าก็ประมาณตี 5ครับประมาณ 7 โมงเช้าคนจะเยอะแล้วมาอีกทีก็แบบ
อืม ครับผม
คิดว่าเราอ่ะเป็นคนดัดแปลงแต่
แล้วก็ คนกับไฟฟ้าเขาไปทำเราก็ไม่ได้ออกมาดูเขาก็มากันเต็ม
เราอ่ะไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนดัดแปลงเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
มีภาพอยู่แต่เราก็จะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาไม่ได้ทำ
เราก็เลย ให้เขาอ่ะส่งพิสูจน์ดูก่อน
ต้นปีเนี้ยฮะ
เดือน 10ค่าไฟ936 บาท
อืม
เดือน12ค่าไฟ1,483 บาท
ครับผมต่างกันเลยใช่ไหม
ต่างกันเลยครับ
ถ้าแก้มิเตอร์จริงมันต้องลดใช่ไหมน้อง
มันต้องลดครับ
ครับผมอันนี้ใบบินยังไงครับน้องลองเล่าเหตุการณ์ดิ
อันนี้ใบบินเดือนที่แล้ว ค่าไฟ ปกติ1,000 กว่าบาทเดือนที่แล้ว 2,638 บาท
ครับผม
พอมาสิ้นเดือนนี้ 4,869 บาท
ครับผม
ค่าไฟมันขึ้นแต่ถ้าโกงมิเตอร์หน่วยค่าไฟมันต้องลดแต่หน่วยค่าไฟอ่ะมันเพิ่มขึ้นเดือนนี้
อืม อืม อืม
800 กว่าหน่วยครับ
อืม
หน่วยใช้ไฟมันต้องลดลงแต่นี่มันเพิ่มขึ้น
อืมซึ่งมันไม่ตรงกับที่เขากล่าวหามาแบบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เลยต้องถอดมิเตอร์ไปพิสูจน์ดูก่อน
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรใช่ไหม
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาครับ
ก็เพียงแต่มันสอบปากคำมาเฉย
ค่ะแต่ไม่ได้อะไรเพิ่งจะมารู้ปัจจุบันว่า
ใช่ครับ พูดกับตำรวจเพราะว่าเขายังไม่สอบยัง